สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเดินสายไฟและติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านและอาคาร แต่สำหรับวันนี้ก็จะมาทำการฝังบล็อกและก็ฝังท่อก่อน ส่วนการเดินสายและติดตั้งอุปกรณ์ค่อยว่ากันใหม่นะครับ ครับเมื่อเรามาถึงหน้างานนะครับ ลักษณะของงานก็คือบ้านชั้นเดียว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีห้องพระ ห้องซักรีด ห้องฟังเพลง ห้องครัว ห้องโถง โรงรถ ก็เป็นลักษณะที่ลงตัวมากอีกหลังหนึ่งนะครับ ครับก่อนที่เราจะลงมือทำงานนะครับ เราจะต้องทำการเช็คตรวจแบบให้ละเอียดนิดหนึ่งก่อนนะครับ ว่าเขากำหนดสวิตช์ไว้ตรงไหนจุดไหน ความสูงของสวิตช์เท่าไหร่ห่างจากวงกบเท่าไหร่ แล้วความสูงของปลั๊กเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของอุปกรณ์ไฟที่แบบกำหนดมานะครับ แล้วเขาก็จะกำหนดว่าดวงโคมอยู่จุดไหนด้วยนะครับ เราจะต้องดูให้ละเอียด ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่จะใช้ในการทำงานในวันนี้นะครับ ก็จะมีสว่านโรตารี่ แล้วก็หินเกียร์หรือตัวตัดที่ช่างชอบเรียกลูกหมูนะครับ ก็จะมีพวกสปริงดัดท่อ แล้วก็ระดับน้ำ อุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้ก็จะมีท่อ PVC ขนาด 3 หุน 4 หุน 6 หุน แล้วก็บล็อกเหล็ก 2x4 แล้วก็ขนาด 4x4 นะครับ เมื่อเราทำการเช็คอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเมื่อเราทราบจุดตามแบบที่กำหนดมาแล้ว เราก็จะทำการวัดแล้วก็ mark เพื่อจะกรีดผนังฝังบล็อกลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกขนาด 4x4 แล้วก็ตัวบนก็ 2x4 คือความสูงของสวิตช์แล้วแบบกำหนดมาอยู่ที่ประมาณ 120 เซน แล้วก็ความสูงของปลั๊กก็อยู่ที่ประมาณ 30 เซน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละจุดด้วยนะครับ อาจจะไม่เท่ากัน อย่างเช่นปลั๊กทีวี ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 120 เซนเท่ากับสวิตช์เลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกปลั๊ก เครื่องดูดควันหรือ hood ก็อยู่ที่ประมาณ 210 เซน เมื่อเราทำการ mark เราก็จะใช้ลูกหมูในการกรีดผนังฝังบล็อกนะครับ กรีดไปเรื่อยๆตามแบบที่กำหนดนั่นแหละตามที่เรา mark ไว้แต่ละจุด ก็ตัวนี้จะเป็นปลั๊ก 30 เซน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กทีวี ก็จะมีบล็อกขนาด 4x4 3 ตัวนะครับเรียงแถวกัน เป็นปลั๊กเป่าคู่2ชุดแล้วก็ทีวีอีก1ชุด เมื่อเราทำการกรีดผนังเสร็จเรียบร้อยนี่ครับหน้าตา ต่อไปเราก็ จะทำการสกัดหรือจักนะครับโดยใช้สว่านโรตารี่ในการ สกัด นะครับ เราก็จะทำการ จักตามจุดที่เรา mark เอาไว้ ที่เราตัดไว้ ตรงนี้จะเป็นจุดของสวิตช์ทางเข้าห้อง แล้วก็ส่วนข้างล่างก็จะเป็นปลั๊กที่สูงจากพื้นประมาณ 30 เซน แล้วก็สกัดหรือจักไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะแต่งหลุมนิดหนึ่ง เพื่อที่จะฝังบล็อกลงไป นะครับ ฝังบล็อก ขนาด 2x4 3 ตัวเรียงแถวตัวนี้จะเป็นชุดของทีวี
ครับ
แล้วก็จะมีขนาด 4x4 2x4 แล้วก็ปลั๊ก
ครับฝังบล็อกเสร็จแล้ว เดี๋ยวฝัง
เมื่อเราทำการฝังบล็อก
เข้าประตู
เสร็จหมดเรียบร้อยนะครับ ความสูงของบล็อกแต่ละที่ก็อาจจะไม่เท่ากันทั้งนี้ขึ้นอยู่กับแบบที่กำหนดมานะครับไม่ใช่ว่าเราจะกำหนดเองแล้วก็พอใจตรงไหนก็จะสกัดตรงนั้นวางตรงนั้นมันไม่ได้มันต้องตามแบบจริงๆนะถึงงานถึงจะออกมาผ่าน ถ้าอย่างนั้นไม่ผ่านแก้ไขยุ่งยากอีกเลยนะครับ เมื่อเราทำการฝังบล็อกเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเราก็จะกรีดผนังฝังท่อ ตามจุดที่เรา mark ตามจุดที่เราฝังบล็อก แล้วจุดตัวนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่เมนลงมาแล้วก็เมนก็จะจ่ายไป ทั้งบ้านนะครับต้องฝังท่อหลายเส้นนิดนึง เรา ก็จะฝังท่อประมาณ 5-6 เส้น แล้วก็ ต้องกรีดผนังก่อนนะครับกรีด เมื่อเราทำการกรีดผนังเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้สว่านในการสกัดเหมือนเดิมนั่นแหละครับในการแจ็ค แต่งสกัดแต่งไปเรื่อยๆจนกว่าที่เราจะวางท่อ จนกว่าว่าเราจะวางท่อได้นะครับอยู่ประมาณขนาดอยู่6เส้น 6 หุน 4 เส้น 4 หุนอีก2เส้น สกัดกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับเมื่อเราทำการสกัดเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็จะต้องทำการดัดท่อ ถ้าถามว่าเอาท่อ PVC ไปฝังเลยได้ไหม มันไม่ได้นะครับ มันติดคานเหล็กด้านบน ไม่อย่างนั้นเราก็จะสอดสายยากนิดหนึ่ง ดังนั้นเราจะเป็นจะต้องดัดท่อ โดยใช้สปริงในการช่วยดัดนิดนึงนะครับ ดัดแล้วเราก็จะต้องทำแบบ นะครับทำแบบให้ความโค้งความงอของท่อที่เราดัดให้เสมอกัน งานถึงจะออกมา ดูดีนิดนึง แล้วก็เวลาสอดสายก็จะง่ายด้วยนะครับ ก็ดัดไปเรื่อยๆ เมื่อเราทำการดัดเสร็จเรียบร้อย เราก็จะนำท่อมาฝังเข้ากับผนัง ที่เรากรีดเอาไว้ นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นจุดใหญ่และเมนใหญ่นิดนึง ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องฝังท่อหลายเส้นด้วยกัน เมื่อเราฝังเข้าไปเราก็จะใช้ลวดในการรัดเอาไว้ก่อนนะครับ ถึงค่อยเก็บงานแล้วก็ใช้ปูนฉาบอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ฝังท่อไปก่อนเรื่อยๆนะครับ ครับเมื่อเราทำการฝังท่อชุดเมนเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะไปไล่ตามจุดเล็กๆนะครับ ที่เราฝังบล็อกเอาไว้ ว่าปลั๊กไฟลงจุดไหนสวิตช์ไฟอยู่จุดไหน แล้วก็น้ำร้อนแอร์อยู่จุดไหนบ้างนะครับ หรือตามแบบที่เขากำหนดขึ้นมานั่นแหละเมื่อเราทำการฝังเสร็จ เราก็จะต้องทำการตรวจสอบแบบอีกครั้งหนึ่งว่าเราฝังครบหมดหรือเปล่านะครับ เมื่อเราฝังเสร็จ เราจะต้องทำการเก็บรายละเอียดอีกนิดหนึ่งก็คือการฉาบปูนปิดท่อที่เราฝังลงไป หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนในการร้อยสายหรือเดินสายไฟภายในบ้านและอาคารนะครับ เทคนิคการเดินสายไฟภายในบ้านและอาคารนะครับ เราจะไปพูดถึงการใช้สายเมนภายนอกเบอร์อะไร แล้วก็สายเมนภายในเบอร์อะไรนะครับ ที่จะใช้กับแอร์น้ำร้อนปลั๊กไฟดวงโคมไฟ เราก็จะไปพูดถึงในชุดของ EP 2 คือเทคนิคการเดินสายไฟภายในบ้านสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ